สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาสอบถามความฝันของแม่บัวอีกเทื่อหนึ่งนะคะก่อนสิจบวีคนี้ไป เพราะว่าแม่บัวเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นไปงานศพกลับมานะคะเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สิ่งที่บ่คิดว่าจะฝันถึงก็ฝันนะคะท่านผู้ชมก็คือสมเด็จนางพญานะคะไหโบราณที่อยู่บ้านของแอดมินนะคะ เอามาไว้นี่หลายเดือนแล้วนะคะท่านผู้ชมแม่บัวบ่เคยฝันถึงเลยนะคะเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกที่แม่บัวเพิ่นฝันถึง สมเด็จนางพญานะคะ เพิ่นมาหาหอนในความฝัน มาบอกตัวเลขนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเป็นตัวใดนะคะแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามความฝันนำแม่บัวเบิ่งนะคะ
จ้าหวัดดี
สวัสดีค่ะ
อันฝันว่าจังไดก็
อันมื้อมื้อที่ฝันเห็นนั่นไปงานศพหมู่
โอ
ไป้งานศพพอกี้
อันนี้เป็นเป็นคนละคนละมือกับกับมือคืนนี่
แม่นก็เมื่อคืนนี่
อืมอ้าวอ้าว
เว้าเว้ามื้อนั้นให้ฟังก่อน
อืม
มื้อนั้นก็ฝันมาพากันโศกันมันบ่มื้อไปงานศพนั่นโศกันว่าเพิ่นอายุเพิ่นหลายเพิ่นใดอายุเพิ่นเกิดพ.ศ. เท่าใดอายุเพิ่นเท่าใดแม่นศูนย์เจ็ดย่าว่าศูนย์เจ็ดเพิ่นเพิ่นอายุห้าสิบ
ศูนย์เจ็ด ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดนี่ล่ะ
ห้าสิบแปดปี แต่ว่าความเป็นจริงนั้นห้าสิบแปดแต่ว่าอยู่ในใบอันในรูปที่เพิ่นเขียนให้นั่นเป็นห้าห้าสิบเจ็ด
เป็น ห้าสิบเจ็ด
อืมแต่ว่าย่าว่าความเป็นจริงนั้นเราห้าสิบแปดปี
อ่ามันโซกันเรื่องเลขบัดนี้เพิ่นมักเลขกันบ่เมื่อกี้เพิ่นมักเลขหลายหลายเพิ่นบ่บัดแม่บัวมายามมื้อแลงมาฝันนอนตกยามมื้อแลงมานอนฝันฝันว่าแม่ยิ่งนั่นบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ให้เด้อจักสิบใบซื้อหกแปดสิบใบ
แมน เป็นแม่ยิ่ง
เป็นแม่ยิ่งคือเพิ่นสิแม่นหรือเพิ่นสิมาให้โชคบ่หรือจั่งใด
หกแปด โอ้หลังจากที่ไปส่งสการเพิ่นแล้ว
บ่ทันน่ะไปส่ง
มันไปส่งบ่
แม่นมื้อนั้น
โอ้มื้อนั้นไปไปฟังสวดอภิธรรม
แม่นฟังสวดแล้วก็พากันมา
อืม
มาก็ตกยามมื้อแลงมาก็มาฝันฝันว่า
บ่
ฝันว่าแม่ยิ่งนั่นมาบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ให้เด้อเอาจักสิบใบ
หกแปด
ซื้อ หกแปดตัวเดียวนั่น
อืม นะครับท่านผู้ชมเนาะ
บัดนี้ก็ฝันมาบัดยามมื้อเช้ามาก็หูเมื่อคือเก่าฝันบ่ได้หลายดอกฝันแต่เพิ่นมาบอกเลขอันนี้ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นล่ะ
อืม
บัดนี้พอตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี่มาฝันอีก
โอ้เมื่อคืนนี่คืนฝันมันมาดเมื่อคืนนี่
แม่น ฝันหมาดๆฝันขอนขี้แกล้งนั่นล่ะ
อืม
ฝันว่าย่าเพิ่นไปยืนอยู่ ในความฝันนั่น ฝันว่าย่านั่นย่าย่าอยู่อันนั่นล่ะ เพิ่นไปยืนซักไม้
อยู่ในไห
แม่นอยู่ในไหเลย
ในไหที่ใส่องค์สมเด็จ
แม่นซักไม้กระเท่ายืนกองกองซี่ล่ะ อยู่หน้าประตูแม่บัว
อืม
ในความฝันแม่บัวว่าสิลุกมามาเข้า
เดี๋ยวขอเจียงน้อยนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงพอเที่ยงเอามากับครูบาอาจารย์ทั้งกาฬสินธุ์ครับเพิ่นว่าจะมีปู่ย่าเพิ่นรักสมรักษา จะเป็นปู่ย่ารักสมรักษาไห ที่ว่าเพิ่นใส่องค์สมเด็จมานะครับท่านผู้ชมเอามาให้ชาวบ้านเพิ่นได้บูชมบูชาเนาะ ก็ถึงว่ายายบัวว่าบอกคำว่าย่าก็จะเป็นย่าที่เพิ่นรักษารักษาไห องค์องค์ ของปู่ของสมเด็จ
ของ สมเด็จ
เออของไหของใส่องค์ปู่ของสมเด็จพระสมเด็จโอ้ยบ่เที่ยงก็ได้เนาะ
บัดนี้ ในความฝันไขประตูออกมาเห็นเพิ่นยืนเฮ็ด ซักไม้กันเท่าเอามือขัดหลังจังซี้
อืม
ย่า เป็นย่าเด้
อืม
ผมขาวเบิดผมเพิ่นนั่น
ที่ว่าตอนนั้นมาพระอาจารย์เพิ่นให้เฮาแต่งคำหมากคำพูเนาะ
แม่นบัดนี้บัดนี้ก็เพิ่นเลยว่า อัน เพิ่นมาเนาะ กูได้ยินผัวมึงจมว่าซั่น จมหยังล่ะย่า ตอนออกมาตื่นมาเลยตื่นเพิ่น
อืม
ว่าผู้ใดมายืนอยู่นี่ว้ายเพิ่นว่าเสด็จอัน
เปิดเปิดว่าพอกัน
แม่นความฝันนั่น เพิ่นเลยว่า เอ้ามันผู้ใดมายืนอยู่นี่ย่า ย่ามาแต่ไสเพิ่นว่า กูก็อยู่แถวนี่ล่ะอยู่บ้านมึงนี่ล่ะกูมาแตะโดนแล้ว กูมาน้ำสูแตะโดนแล้วสูเอากูมาเพิ่นว่า
อืม โอ้
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเอามายืนหยังอยู่นี่ย่าอยู่นี่เพิ่นว่า กูได้เมื่อวานกูได้ยินผัวมึงจมว่าซั่น จมว่าสิไปซื้อทาสระหว่างสิแม่นเจ้าจมอยู่บ่เมื่อวาน
จมจมอีหลีแต่จมอีหลีอยู่
เออ เออในความฝันนั่น กูได้ยินผัวมึงฝันว่า ผัวมึงอยากได้เงินไปซื้อทาส ก็ว่าเออกู แต่ว่ากูกูกูต้องมีสัญสัญญากับมึงไว้เด้เพิ่นว่า มึงต้อง มีสัญญากันกูกับมึงเพิ่นว่า มีสัญญาอีหยังยา แต่ว่าเฮือนกูนี่เฮือนกูนี่ มีของดีหลายเด้เพิ่นว่า
นั่นหลังนี้
เออเฮือนหลังนี่ ใส่เฮือนหลังไหนยานั่นละสิขึ้นหลังตู้นั่น
โอ
เอ้ามันคือเป็นไห้นั่นล่ะเฮือนกูมึงบ่รู้จักบ่เพิ่นว่า
อืมอืมแม่นแม่นแม่น
เออเฮือนกูอยู่หั่นละเพิ่นว่า ก่อนมึงสิให้กูก่อนกูสิให้มึงเลข ต้องสัญญากับกูไว้ มึงต้องเอาขันบักเบนมาให้กูคู่คู่หนึ่ง วันพระใหญ่คือสิบห้าค่ำแล้วว่ะ
เอาอันพระที่ผ่านมาเนี่ยแม่บัวบ่ได้เฮ็ดขึ้นให้เพิ่นบ่
ก็เฮ็ดเด้ขันเบนใหญ่นี่
โอ้
สิบห้าค่ำ เอาแต่เอาแต่วันพระใหญ่เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้เอาแล้ว เอาแล้วกูสิให้มึงเด้อมึงไปเอาเอาเฮือนกูลงมาพาเพิ่นว่า เอาไหน่ะมาพา เอาผ่ามันสิผ่าได้บ่ย่ามันบ่แม่นบักโม่เด้สิไปผ่าแตกข้อยเลยว่า มันบ่แม่นมีดมันก็ผ่าได้แล้วว่า
เออ
บัดนี้ ข้อยก็เลยไปโจมไหลงมาโจมลงมาเนาะโจมลงมาตั้งไว้ มึงย่างไปเอามีดอยู่ครัวมาแล้วว่า แต่ว่ากูบ่ผ่าเด้มึงผ่าเองแล้วว่า
อืม
ข้อยก็เลยผ่าครึ่งแม่นบ่ล่ะ ผ่าครึ่งมันแหวออก แหวออกน่ะเห็นตัวเลข
อืมมีตัวเลขในหัน
ตัวแดงจึ่งครึ่งเลขอยู่ในไหนั่นล่ะผ่าออกครึ่งมันมีครึ่งหนึ่งนั่นล่ะ
โอ้
บัดมันมีศูนย์ ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
เลข แม่นศูนย์ห้าเก้า ตัวแดงจึ้งครึ่งเลย
ศูนย์ห้าเก้า
โอ้ยบอกมากคนคิงลูกครับท่านผู้ชม
เลขนั่น ศูนย์ห้าเก้า แล้วมึงผ่าแล้ว มึงเอาปิดไว้แล้วว่า
อืม
ปิดไว้แล้วมึงเอาไปไว้หม้องเก่าเด้อเรือนกูเด้อมึงอย่าลืมสัญ้ญากันกับกูเด้อ
โอ เห็นตัวเลขแล้วให้เอาปิดไว้คือเก่าเอาไปไว้หมองเก่า
แม่น ปิดไว้คือเก่าไปไว้หม้องเก่าแล้วว่า
แล้ววันทุก
ทุก
สิบห้าคำ
แม่นทุกวันที่สิบห้านั่นหาเอาสิบห้าค่ำนั่น
บ่แมนเออ
วันพระใหญ่นั่น
ต้องเฮ็ดคำเวียนมาให้
มึงต้องเฮ็ดขันบักเบนมาให้กูทุกวันพระใหญ่แล้วว่า
อ๋อ
สัญญาสัญญากูกับมึงนี่กูกูเป็นของเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันระหว่างนะ
อืม อื ม
บัด
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้าก็เลยว่า มึงฮู้บ่งวดก่อนน่ะกูบอกมึงเด้แต่ว่ามึงบ่ซื้อเอาแล้วว่ะ
อืม
เลข หนึ่งห้าเก้าน่ะ
หนึ่งห้าเก้านั่น
แม่น กูได้เป็นผู้ไปบอกมึงแต่ว่ามึงบ่ซื้อเอา
โอ้จะไปบอกแม่บัวอยู่โรงพยาบาลนั่น
แม่นไปบอกจั่งใดดอกเนี่ยบ่ <laughs> เป็นใครจะไปซื้อจั่งใดแม่นบ่ล่ะ กูบอกมึงเทื่อนึงแล้วแต่ว่ามึงบ่เอา บัดนี้เทื่อสองนี่กูได้ยินผัวมึงจ่มซื่อๆเด้
แต่ว่าเว้าเว้าก็เว้าครับท่านผู้ชมหมู่บ้านไปศาลปู่เจก
จ่มว่า เออ
ก็เลยเว้าขึ้นโอ้ยอย่าเฮ็ด ก็เว้าคุยกันเว้าเว้าเว้าไว้จะโดนนั่นล่ะพอเที่ยงเว้าไว้จะโดนว่าเขายังมีขั้นเจ็ดถาดใส่ให้แม่ใหญ่ให้แม่พอเที่ยงกับพ่อพอเที่ยงนะออกมาจากกำแพงก็เลยจมหมู่บ้านย่างมาโอ้ยอยากถือเลขได้น้อยจักได้จักสี่หาหมื่นพ่อได้เฮ็ดเอากำซื้อกำแพงมาเอาซื้อ ถาดมาให้ แม่พอเที่ยงพ่อพอเที่ยง อยากให้อันลูกหลานไปถามเบิ่งผู้เขาหูจักกับวัดว่าซั่นให้ไปคุยกับพระอาจารย์ว่าเออเพิ่นเสียค่าที่แพงบ่ พอเที่ยงอยากเฮ็ดจูนี่สินะได้จมเมื่อวานนี่ เพิ่นได้ยินเนาะครับท่านผู้ชมนะจมอยู่หุ่นเด้อำเภอกันทรลักษ์คุณท่านผู้ชม แต่ว่าตามจริงพอเที่ยงนี่ก็ได้ยินได้ยินก่อนตอนช่วงเอามาก็ได้ยินคนเว้าสู่ฟังอยู่ว่าในหันเพิ่นมักจะให้เลี้ยงวันที่พระใหญ่ครับผมวันที่สิบห้าค่ำเนาะเพิ่นจะเลี้ยงแต่พระใหญ่เพราะว่าบ่ต้องเลี้ยงหยังหลายคันไหวผลไม้ก็ไหวแต่วันวันพระใหญ่มีขันหมากเบนมีขันหมากขันผู้ คนที่เขาเพิ่นหูจักเกี่ยวกับไหที่ใส่องค์สมเด็จมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพระสมเด็จมาเพิ่นบอกสู่พระเที่ยงฟังเนาะแม่บัวเนาะแต่สมัยเฮาเอามาใหม่พุ่นเนาะ
แม่น แม่น
เอามานี่ก็ประมาณเป็นปีสองปีแล้วมั้งบูชามานำครูบาอาจารย์เพิ่นเพิ่นให้มา
แต่ แต่ว่าเมื่อคืนนั่งคุยกันอย่างดับอย่างดีเดะ
อืม
เพิ่นนั่งอยู่เทิงโต๊ะแม่บัวนั่งอยู่เทิงลุ่มก็คุยกัน แต่ว่าเพิ่นมีสองผัวเมีย แต่ว่าพวกมึงเอากูมาองค์เดียว เอามาผู้เดียว แต่ว่าปู่นั่นพวกสูบ่ได้เอามาสูสูแยกออกจากกันว่าซั่น
ก็ ก็ไปนำเจตังนั่นเอง
บ่แม่นแล้วเนาะ
แม่นกับเพิ่นให้สองเพิ่นให้มาสองไหจริงอยู่แต่ว่าก็ไปนำกันกับเจตังก็เลยแบ่งกัน
เออสองไห แม่นเพิ่นก็ว่า
ก็ก็บ่ได้เอาเปรียบก็เลยไปให้เจตังไหหนึ่ง
แม่นเพิ่นว่าว่าเมื่อคืนนี่แยก แยกกูออกจากกันเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
ย่านี่กูคือบ่อยู่นำมึง ปู่นี่คือไปอยู่กับ
อยู่นำผู้นั้น
อยู่กับเจตังบ่จักเออแม่นอยู่ไหสองหน่วยเนาะ
แม่นมื้อนั้นเพิ่นให้สองหน่วยเพิ่นให้บูชาเอาเฮาก็บูชาเจตังก็บูชา
เอา ให้ เออ เพิ่นก็ว่าอยู่สู
ก็เลยแบ่งกันคนละหน่วย
สูแยกจาก แยกกูออกจากกันว่าซั่น
ที่แรกเจตังเจ้าเบิดนั่นล่ะพอเที่ยงก็เลยขอขอคนละหน่วยเจตังก็เลยว่าเออเอาเอามานำกันก็แบ่งคนละหน่วยว่าซั่นเป็นเป็นไหอยู่ฝาที่ปิดไหเนี่ยจะมีพระสมเด็จเต็มอยู่ในหันครับพอท่านผู้ชมเพิ่นติดติดติดไว้ข้างในนั่นจะใส่มาประมาณร้อยองค์หรือเก้าสิบเก้าองค์นี่ล่ะพอเที่ยงก็บ่เก่งทั้งนี้เนาะ
คือบ่ไปเอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่มันเป็นไห
อืมเดี๋ยวสิให้ไปถ่ายเบิ่งอยู่
บัดนี้ เพิ่นเลยว่ากูสูแยกกูออกจากกัน แต่ว่าปู่น่ะอยู่ทางพุ่นแต่ย่าน่ะกูมาอยู่นำสูโดนแล้วสูเอากูมาแล้วว่า
มาเฝ้าเฮือนให้
แม่นเอามาเฝ้าเรือนนี่กูก็เฝ้าเรือนให้สูอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะว่าซั่นทุกมื้อนี่ล่ะกูก็เฝ้าอยู่นี่ล่ะกูนอนอยู่เรือนกูนี่ล่ะแล้วว่า
ไปเฝ้าเฮือนให้จู อืม โอ้
กูก็ไปสูไปสูมากูก็แนมเบิ่งอยู่แล้วว่า
อื
ไปหันมานี่กูก็แนม
ม
แต่ว่ากูได้ยินผัวมึงจมล่ะมื้อมื้อบ้านนี่แล้วว่าในความฝัน
อืม
กูก็อยากมาบอก
โอ้ยสาธุในแม่เนาะ
อืม บัดนี้ก่อนสิก่อนก่อนสิเพิ่นสิไปเนาะเพิ่นก็เดอิหยังมาให้ข้อยดอกเดมาเป็นห่อ
เดี๋ยวใช้มือให้
แม่นเป็นห่อห่อเงินหรือห่ออิหยังล่ะเป็น อันผ้าสีทองสิเดให้ข้อย
อืม
เดบัดเพิ่นเลยว่า อันนี้กูสิให้ของขวัญมึงเด้อว่าซั่นมึงเดมาไอ้มือมาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาใส่มือให้
เออ
บัดนี้ก็เอาเจ้าผู้ข่อยล่ะ
พอดีก็เมื่อ
เออ
อืม
กำลังสิเอาใส่มือให้
อืมบ่แน่
เดออกไปแล้วกำลังสิเอามือใส่มือให้นะ
บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชม
ก็เลยหูเมื่อเจ้าไปปลุกว่าตีห้านี่ล่ะว่าลูกละแม่มันตีห้าละตัวเพิ่นว่า
แต่ว่าความพอเที่ยงคิดไว้ ที่ลำดับคิดครับขึ้นไปมันอาจจะแม่นดีๆครับ ผู้เพิ่นไปบอกอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นจะเป็นยายาองค์นี้ละแต่ว่าปู่ศรีสุโธนี่ส่วนมากคันจุดเพิ่นจะให้มาทั้งทูปเนาะแม่บัวเนาะ
ทั้งถูก แม่น
จะเป็นแม่ยาดีๆนะเพิ่นมานั้นน้อมนำมารักสมรักษา
ให้ทั้งถูก
แต่ว่าเฮาก็ก็ได้บายอยู่ทุกพระอยู่ล่ะครับท่านผู้ชม
ในความฝัน
ว่าจะเป็นพระน้อยพระใหญ่แต่ว่าแม่บัวเพิ่นจะเฮ็ดขันบ่เบนให้เฉพาะเฉพาะพระใหญ่ แล้วก็มีคำหมากคำพูแต่ก่อนนี่เคยไหว้ผลไม้อยู่เก้า ตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกหรือว่ามีคนเพิ่นฮู้จักเพิ่นบอกสู่ฟังว่าให้ไหว้อยู่เก้าเก้าพระนั่นแม่บัวเนาะ
เก้าเก้าศีล
ให้ เออให้เก้าพระนั่นล่ะเก้าพระเพิ่นให้ไหว้ผลไม้ว่าหลังจากนั้นมาก็บ่ไหว้ก็ได้ว่าจะขอให้มีขมากคำพู
นั่นล่ะ แต่ว่า แม่แม่บัวก็ไหว้มาเรื่อยๆ
มีขมากคำพูดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้เพิ่นจังซี่นะแต่แม่บัวเพิ่นก็บางครั้งก็ไหว้บางครั้งก็บ่ได้ไหว้แต่ว่าทั้งไหว้ดอกไม้ธูปเทียนนั่นไหว้ทุกพระครับผมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
พระใหญ่น่ะไหว้ทุกพระอยู่แต่ว่าพระน้อยลางลางเทื่อก็บ่ได้ไหว้
จะพาไปเบิ่งเนาะว่ามีอีหลีบ่ มีอีหลีเด้อครับท่านผู้ชมบ่แม่นพอเที่ยงเว้าเนาะไปครับอยู่ในบ้านเดี๋ยวพอเที่ยงพาไปเบิ่งเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะก็สิเป็นไหโบราณนะคะ หรือว่าสมเด็จเอ่อไหสมเด็จนางพญานะคะ ที่ว่าแอดมินนะคะ ได้ นำมาจากวัดแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เอามาไว้ที่บ้านของแอดมินนี่เป็นเวลาโดนแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ได้ไหว้ได้บูชาเพิ่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยมาเข้าฝันหรือว่ามาบอกตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้คืองวดแรกที่เพิ่นมาเข้าฝันของแม่บัว นะคะท่านผู้ชมเนาะในส่วนตรงนี้นะคะมิ้นก็อยากจะขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมรับฟังนะคะ มีสตินะคะท่านผู้ชมเนาะพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขนะคะก็อย่างที่แม่บัวเพิ่นได้บอกไปในคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะมิ้นสิไปติดตามตัวเลขหม่องใดอีกนะคะมิ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ไปหาตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ